เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ
เอาไทยใหญ่ไปเก็บยี่ปิงปีนี้ต้องปลอดภัย เปิดว่าจะอ่านนะครับเพราะว่าเมื่อวันที่สิบหกตุลาคมสองห้าหกแปดมีการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนเรื่องการจัดงานประเพณียี่เป็งเจียงใหม่ประจำปีสองห้าหกแปดที่ชั้นหนึ่งสำนักงานเทศบาลนครเชียงใหม่มีนายสถีบุญรุ่งปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่พร้อมด้วยเครือข่ายร่วมกันแถลงมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็คือนายชัชวาลปัญญา มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานแถลงข่าวและก็มีพันตำรวจเอกกิตติพงษ์เพชรมุนีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่มาร่วมแถลงในเรื่องความปลอดภัยเนาะท่านรองผู้บังคับการยืนยันครับนักข่าวว่าปีนี้จัดการกับกลุ่มหมู่ไทยใหญ่หมู่วัยรุ่นซ่าๆเนี่ย ได้เรียบร้อยหมดละคือจัดทำประวัติถึงสี่มุมเมืองว่ามีไผยังไงหายอย่างใดนะแล้วก็รถที่ดัดแปลงเสียงดังรถที่ออกมาซ่าใน ของวันยี่เป็งเนี่ยจัดการตั้งด่านยับหมดมือเหลือนี่เนาะเฮาลองมาฟังท่านอู้ฟังดังนี้เชิญรับฟังครับ
พูดถึงในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะคะท่านมีมาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัยยังไงบ้างคะเชิญค่ะ
ครับ เรียนท่านรองผู้ว่าท่านนายกท่านผอ ท่านอาจารย์แล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับในส่วน ของตำรวจภูธรเชียงใหม่นะครับก็ได้ มีการปฏิบัติทางด้านจัดกำลังทั้งทั้งเรื่องของการจราจรนะครับแล้วก็เรื่องของการรักษาความปลอดภัย ในพื้นที่บริเวณจัดงานนะครับซึ่งเราก็ทำอย่างต่อเนื่องมาซึ่งผมเองเนี่ยเดิมก็เป็นผู้กำกับสภ.ช้างเผือกก็รับผิดชอบใน บริเวณจัดงานพอดีนะครับที่ผ่านมาก็
ค่ะ
การบริหารเราก็มีประสบการณ์ในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาก็เรียบร้อยโดยดีนะครับส่วนกำลังที่จะดูแลเรื่องความปลอดภัยนะครับ ก่อนที่จะมีการจัดงานเราก็ มีการประชาสัมพันธ์นะครับเรื่องของ การจำหน่ายดอกไม้เพลิงดอกไม้ไฟนะครับ แล้วก็ การที่เมื่อเราประชาสัมพันธ์อันนี้ก็ต้องฝากกับทาง ทางหน่วยงานต่างๆด้วยนะครับถ้าเรามีการประชาสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยนักท่องเที่ยวก็ดีหรือว่ากลุ่มวัยรุ่นหรือว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวต่างๆก็จะเข้าใจแล้วก็จะปฏิบัติตามทำให้
ค่ะ ค่ะ เกียรติจากผู้แทนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพหรือว่าสสสเรียนเชิญคุณมานพได้เลยค่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องนี้เรียนเชิญค่ะ
ครับขอขอบพระคุณนะฮะแล้วก็กราบเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่แล้วก็ ท่าน รอง ตำรวจผู้บังคับการตำรวจเชียงใหม่ท่านผอ.การท่องเที่ยว แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ร่วมในงานนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องขอบคุณนะฮะสื่อมวลชนทุกแขนงนะที่ได้มาช่วยกันในการที่จะเผยแพร่เรื่องราวดีๆเหล่านี้ออกไป เราพูดถึง ถ้าเผื่อเป็นเทศกาลลอยกระทงนี้แน่นอนนะฮะ เราหนีไม่พ้นเจ็ดร้อยกว่าปีที่ผ่านมาที่ เรื่องของตั้งแต่ท่านท้าว นะฮะจากสุโขทัยท้าวจุฬาลักษณ์นะฮะที่ได้สร้างประเพณีนี้ขึ้นมาแล้วเชียงใหม่ก็เป็น จังหวัดหนึ่งที่แหละที่มาโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่อยู่ในพื้นที่เชียงใหม่เนี่ย ก็ ที่ผ่านมาเป็นสิบสิบปีแล้วผมในฐานะที่มาช่วยรณรงค์เนี่ยนะฮะ ก็เชื่อว่าชาวเชียงใหม่แล้วคนไทยทั้งหลายแหล่นี้ก็รู้รู้เรื่องตรงนี้ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราแทบจะไม่ต้องไป ไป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 เชื้อเชิญอะไรมากที่อยากจะฝากเชื้อเชิญก็คือ เป็นเจ้าภาพที่ดีเป็นเจ้าภาพที่ดีนะฮะว่าเราเนี่ยเรานักท่องเที่ยวเขามาอะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งคนไทยด้วยกันเนี่ยที่มา มัน
ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่นะคะพูดถึงในเรื่องของการสนับสนุนสำหรับประเพณีเดือนยี่เป็งเชียงใหม่นิดนึงได้ไหมคะท่านเรียนเชิญท่านผอ.ค่ะ
ครับผมก็ก่อนอื่นนะครับกับเรียนนะครับท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านนายกเทพท่านนายกอัศนีนะครับแล้วก็ท่านผู้ร่วมพูดคุยนะครับบนเวทีนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะครับสื่อมวลชนนะครับก่อนอื่นนี่คือผมผมมีความยินดีมากนะครับวันนี้เนี่ยได้รับข่าวดีหลายๆเรื่องเลย หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเรื่องที่เทศบาลได้กรุณาจัดงานอันยิ่งใหญ่นี้ในช่วงของเดือนแล้วก็ช่วงของปลายปีที่เรากำลังจะกรับจำนวนของนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับถือเป็นหนึ่งเทศกาลเลยที่เป็นหมุดหมายหลักนะครับที่ทั้ง คนไทยนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับให้ความสนใจ โดยที่ตัวเลขของปีนี้นะครับประมาณการเนี่ยสามวันหรือสี่วันเนี่ย ตัวเลขของการกระจายรายได้เฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่น่าจะมากกว่า สองพันหกร้อย ล้านบาทนะครับ คนแต่มันจะเป็น world class event ต่อไปในอนาคตนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ก็ขอกราบเรียนท่านท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ท่านผอททททจังหวัดเชียงใหม่ครับท่านอาจารย์มานพทางสสสนะฮะท่านมาทุกๆปีเลยนะฮะก็ต้องขอกราบเรียนพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนครับที่มาร่วมงาน ในวันวันนี้ในงานแถลงข่าวประเพณีเดือนยี่เป็งของทางเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับเป็นอีกหนึ่งโครงการครับที่ตอนนี้ที่ได้นำทุกๆท่านเข้ามาในสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นการย่อ ประเพณีเดือนยี่เป็งเข้ามาในสถานที่เล็กๆนะครับที่จะทำให้เห็นในทุกๆอย่างว่าความสวยสดงดงามของชาวล้านนาชาวเชียงใหม่ของเราเป็นอย่างไรนะครับตั้งแต่ต้นทางมาเลยมีกาดมั่วมีการทำโคมนะครับมีการทำสเปานะครับมีการจัดกิจกรรมหลายๆอย่างซึ่งประเพณีดั้งเดิมประเพณีเดือนยี่เดือนสองของชาวล้านนาเรานะครับในวันเพ็ญก็เป็น สิ่งที่หลายๆคนนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวเชียงใหม่เองนะครับก็อยากเห็นความสดสดใสงดงามประเพณีที่คึกคืนนะครับแล้วก็ความความสะอาดความงดงามของเมืองเชียงใหม่ของเราอีกด้วยนะครับก็เป็นการย่อทุกทุกๆอย่างมาให้พวกเราได้เห็นกันนะครับโดยที่กิจกรรมไฮไลท์มีหลายๆอย่างนะครับเริ่มเริ่มต้นด้วยวันที่สี่พฤศจิกาที่เป็นวันเริ่มต้นของพวกเรานะครับก็จะมีก็ต้องบอกว่าชาวล้านนาเรามีความผสมผสานในในหลายวัฒนธรรมในหลายประเพณีเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับก็เลยมีการจัดกิจกรรมหลายๆอย่างเข้ามาด้วยกันวันที่สี่หน้าเทศบาลนครเชียงใหม่ของเรานะครับก็จะมีในเรื่องของขอขมาพระแม่คงคานะครับในการลอยขอขมาในสิ่งที่เราทำมาในการใช้น้ำทั้งหมดของของพวกเรานะครับก็เริ่มต้นกันด้วยการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับแล้วก็มีการจัดกิจกรรมความรื่นเริงที่ลานประตูท่าแพนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประกวดสเปาประกวดประกวดโคมแขวนนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของ การร้องเพลงการทำกิจกรรม มีประกวดหนูน้อยยี่เป็งด้วยครับที่ลานท่าแพนะครับในวันที่ห้าเราก็ยังคงจะมีต่อนะครับในเรื่องของการประกวดเทพีเทพบุตรยี่เป็งนะครับ ในส่วนไฮไลท์อ่ะมีมีสองอย่างด้วยกันทั้งกิจกรรมกระทงใหญ่แล้วก็การตกแต่งเมืองนะครับผมขอเล่าในเรื่องของการตกแต่งเมืองก่อนละกันนะครับการตกแต่งเมืองอ่ะก็ต้องบอกว่าสำนักศึกษาเป็นเป็นแม่งานหลักของเทศบาลในวันนี้เลยมีการทั้งการเตรียมในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมโดยที่เราจะนำยุคสมัยใหม่เข้าเข้ามาร่วมด้วยนะครับเราจะจะทำยังไงยังไงก็ต้องขอบอกว่าติดตามกันใน ประเพณีเดือนยี่เป็งครั้งนี้แล้วกันตกแต่งเมืองเราจะมีซุ้มที่ประตูท่าแพทั้งหมดนะครับแต่ตอนนี้อุบไว้ก่อนมีซุ้มด้วยความสวยด้วยมีในเรื่องของกิจกรรมตอนกลางคืนด้วยนี่เป็นไฮไลท์นะครับฝากพี่ๆสื่อมวลชนต้อง กระจายข่าวกันเยอะๆนะว่าเชียงใหม่ปีนี้จะเป็นเชียงใหม่ที่มีความสวยสดงดงามมีความคึกคักมีความร่วมสมัยแล้วก็ตำรวจอยู่ตรงนี้มีความปลอดภัยด้วยนะครับแล้ว เราก็จะมีการตกแต่งในคูเมืองลานประตูท่าแพนะครับถนนท่าแพทั้งหมดยาวมาถึงจวนผู้ว่าตรงมาถึงสำนักงานเทศบาลนครเชียงใหม่ก็คือริมน้ำปิงนะครับคลองแม่ข่าเราก็ยังคงเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวอยู่ตรงนั้นเองก็จะมีการจัดกิจกรรมแล้วก็การตกแต่งเมืองเช่นกันครับขบวนกระทงใหญ่เป็นสิ่งที่ที่ขาดไม่ได้ครับ
ค่ะ
เป็น ต้องบอกว่ามีคนมาร่วม ส่งกระทงใหญ่มากันค่อนข้างเยอะนะครับ ยี่สิบห้า กระทงเพื่อชิงถ้วยพระพระราชทานสมเด็จพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในปีปีนี้นะครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลของชาวเชียงใหม่เรานะครับแต่ในปีนี้เองจะไม่ได้เหมือนเดิมเหมือนกับทุกๆปีนะครับ จำนวนคนในแต่ละขบวนแต่ละกระทงเนี่ยจะเป็นไซส์ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับโดยที่มีการกำหนดในเรื่องของผ้าเสื้อผ้าที่ใส่นะครับกิจกรรมที่ที่จัดข้างในแต่ละกระทงด้วยปีนี้น่าจะเห็นความหลากหลายมากยิ่งขึ้นครับว่าเชียงใหม่ของเรามีความร่วมสมัยอย่างไรแล้วก็ยังคงไว้ในเรื่องของประเพณีอย่างไรบ้างนะครับ ก็ยาวเลยครับตกแต่งเมืองยาวก็พูดกันกันไม่จบอะแล้ววันนี้ก็พยายามย่อพยายามย่อนะครับทุกๆอย่างไว้ให้พี่ๆสื่อมวลชนได้เห็นแล้วนะครับมีทั้งโคมไฟมี
เยอะมากค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
อ๋อถ้ามีพระพุทธรูปก็ต้องเกี่ยวกับทาง พระพระแม่กาเผือกจะมีการเทศมหาชาตินะครับที่
ค่ะ
วัดศรีดอนชัยนะครับเดี๋ยวผมจะส่ง press release กับทางกำหนดการให้กับพี่ๆสื่อละกันนะครับเพราะว่าอาจจะเยอะนิดนึงแต่ยังไงก็ต้องขอเชิญนะครับนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่วันที่ตั้งแต่ก่อนวันที่สี่เลยก็ได้พฤศจิกายนนะครับเพื่อชด ชมในเรื่องของการตกแต่งเมืองที่สวยงามแล้วก็การจัดกิจกรรม สี่ถึงหก พฤศจิกายนนี้นะครับต้องขอฝากเชิญชวนมาเที่ยวงานประเพณีเดือนยี่เป็งที่จังหวัดเชียงใหม่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกรัฐมนตรีนครค่ะ
กับท่าน นายกอัศนี วงศ์นิวกรนะครับ นายกเทศมนตรี เทศบาลนครเชียงใหม่ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรเชียงใหม่ ท่านผอทททเชียงใหม่นะครับแล้วก็ ท่านผอสสส พี่น้องสื่อมวลชนหัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็ผู้เข้ามาร่วมงานทุกท่านครับ ก็ถามว่าเชียงใหม่นั้นเรามีความพร้อม นะครับ ในการที่จะ ต้อนรับ นักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ งานประเพณียี่เป็งเนี่ยอย่างที่ท่าน นายกหน่อยได้ ได้กล่าวนะครับปีนี้นั้นเป็นปีที่เชียงใหม่เรานั้นจัดได้ยิ่งใหญ่ นะครับและก็ตระการตา แล้วก็ที่สำคัญนั้นนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่าน ทรงพระราชทานรางวัล นะครับให้ ผู้ชนะเลิศในการประกวดกระทงใหญ่ เชียงใหม่นะครับมาได้ทุกวัน นะครับเชียงใหม่เรามี ศิลปะวัฒนธรรม และประเพณีที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของประเพณียี่เป็งเนี่ย เราจัดได้ยิ่งใหญ่ทุกปี นะครับทุกปีนี่จะมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาเชียงใหม่มากมายอย่างที่ท่านผอทททเชียงใหม่เนี่ยได้พูดนะครับ วันหนึ่งเป็นแสน นะครับเรามีความพร้อมทั้ง ในเรื่องของเส้นทาง นะครับที่จะเข้ามาเชียงใหม่นะครับ นะครับไม่ว่าจะทาง อากาศนะครับเรามีความสะดวกสบาย นะครับทางเส้นทางเรื่องของ รถยนต์นะครับ และที่สำคัญนะครับนั้นนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นั้นเราได้ตกแต่งบ้านตกแต่งเมืองถนนหนทางนะครับโดยเฉพาะเทศบาลนครเชียงใหม่เนี่ยรอบคูเมืองเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับท่านนายกท่านได้ตกแต่งสวยงามแล้วนะครับ ไปที่ไหนเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าถนนจะไม่ดีนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านนายก อัศนีบูรณุปกรณ์นะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงใหม่เป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับกิจกรรมของเชียงใหม่นะครับนอกจากที่ของเทศบาลแล้วนั้นทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอ นะครับเราก็มีกิจกรรม มีงานประเพณียี่เป็งทุกอำเภอ นะครับสถานที่ท่องเที่ยวเชียงใหม่นะครับหลังที่ท่านมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วเที่ยวงานประเพณีลอยกระทงแล้วนั้น แหล่งท่องเที่ยวต่างๆของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นดอยถนนดอยอ่างขางนะครับอยากไปชม ธรรมชาติที่ใกล้ๆก็ทั้งแม่ริมนะครับ สันกำแพงอะไรต่างๆเรามีความพร้อมทั้งยี่สิบห้าอำเภอ อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับมาเชียงใหม่นั้นท่านจะได้รับความสะดวกสบายนะครับทั้งเรื่องของความปลอดภัยความสะอาดสะอ้านความสวยงามนะครับที่เขาบอกว่ามาเชียงใหม่นั้นเขาจะมาชมในเรื่องของสายหมอกดอกไม้อากาศหนาวมาดูศิลปะวัฒนธรรมประเพณีซึ่งนะครับเรามีพร้อมทุกอย่างในเรื่องเหล่านี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวไทย ชาวเชียงใหม่เองนะครับที่ยังไม่เคยมาลอยกระทงในเทศบาลนครเชียงใหม่ปีนี้เนี่ยนะครับเราคิดว่า เราจะพบกับสิ่งใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของซุ้มประตูไฟอะไรต่างๆที่ท่านนายกได้พูดเนี่ยเป็นสิ่งที่ตระการตาจริงๆนะครับสำหรับในเรื่องของ โคมไฟโคมลอย นะครับ ผมเรียนว่าในพื้นที่ปลอดภัยในเส้นทางการบินเนี่ย นะครับในพื้นที่หกอำเภอ สามสิบเก้าตำบล นะครับพื้นที่รอบๆสนามบินเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เราห้ามในการปล่อยโคมไฟโคมควัน นะครับโดยเด็ดขาด นะครับก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องนักท่องเที่ยวทั้งหลายนะครับที่มาเชียงใหม่ นะครับอย่างที่ท่านนายกหน่อยได้กล่าวนะครับว่าการปล่อยโคมเนี่ย ถ้าเราย้อนไปถึง วัฒนธรรมดั้งเดิมแล้วไม่ใช่ประเพณีทางทางเหนือเรานะครับ แต่ว่าระยะหลังนั้นก็จะมีการปล่อยมาก นะครับสำหรับใครที่อยากจะปล่อยโคมไฟโคมควันอะไรต่างๆนะครับเราก็จะมี นอกพื้นที่หกอำเภอ นะครับสามสิบเก้าตำบลเนี่ยก็สามารถที่จะปล่อยได้นะครับอย่างเช่นอำเภอแม่แตงเราก็จะปล่อยได้สันกำแพงแต่การปล่อยนั้นต้องขออนุญาต นะครับขออนุญาตท่านในอำเภอ นะครับภายในห้วงเดือน ตุลาคมเนี่ยนะครับใครไม่ได้รับการอนุญาตก็ไม่สามารถที่ปล่อยได้ นะครับอันนี้ก็อยากจะเรียนให้กับพวกเราทั้งหลายนะครับทั้งพี่น้องสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์ในเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับ พื้นที่ควบคุมในการบินพื้นที่ปลอดภัยในการบินเนี่ยถ้าเราคิดดูว่าถ้าเราฝ่าฝืนไปแล้วเนี่ย หากปล่อยโคมไฟขึ้นไปเนี่ยนะครับไปชนเครื่องบินขึ้นมาเนี่ย <laughs> ถ้าเราคิดดูนะครับเกิดอุบัติเหตุครั้งเดียวเนี่ยเชียงใหม่เราเสียชื่อเลยนะครับ นะครับไม่คุ้มนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากทุกท่านนะครับว่าเป็นสิ่งที่เรา เน้นย้ำจริงๆโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะท่านเน้นย้ำเรื่องนี้นะครับเรื่องความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่งสุดท้ายนะครับผมกราบเรียนนะครับ นักท่องเที่ยวมาเชียงใหม่แล้วเนี่ยนอกจากท่านที่จะได้พบกับศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีอันตรการตานะครับที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานแล้วนั้น นะครับท่านก็ยังพบกับเรื่องของ บรรยากาศการท่องเที่ยวนะครับเรื่องของธรรมชาติที่สวยงามเชียงใหม่ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องความปลอดภัยอย่างที่ท่านพิธีกรได้บอกนะครับมาอยู่เชียงใหม่นะครับ เราทุกคนเป็นเจ้าภาพคนเชียงใหม่ทุกคนเป็นเจ้าภาพเราต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยใจด้วยรอยยิ้มนะครับเมื่อท่านกลับไปแล้วอยากจะคิดกลับมาเที่ยวเชียงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
หลังจากการแถลงข่าวก็มีการโชว์การแสดงที่จะจัดในวันงานลอยกระทง หรือว่างานยี่เป็งเชียงใหม่ อันนี้เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆแต่เสียดายครับ เพลงที่เอามาเปิดนั้นมันติดลิขสิทธิ์ครับ มันเปิดให้ฟังบ่ได้ ก็ต้อง บ่ต้องฟังนะครับ ฟังผมอู้ไปพลางๆก่อน แล้วก็ฟังเพลงที่บ่ติดลิขสิทธิ์ไปก่อนเนาะครับ วันนี้เอาตัวอีกก่อน โอกาสหน้าคลิปหน้าปะกันใหม่ครับ สวัสดีครับการแสดงบนเวทีงามจะได้หลวงพ่ออันที่ปรึกษานายกเปิ้นนั่งพอยิ้มครับว่างามแต่บนเวที ส่วนตรงนี้ก็เป็นผู้บริหารครับ รองนายกแล้วก็เป็นสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่ หัวหน้าส่วนราชการต่างๆ มานั่งรับฟังครับ อันนี้นักแสดงที่แสดงบนเวทีตะกี้พองามแต่
สนับสนุนงานออกสนามข่าวได้ที่บัญชีที่ปรากฏ ธนาคารกรุงไทยหมายเลข ห้าสี่เจ็ด ศูนย์หกหนึ่ง สี่เก้าสี่แปด วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ห้าสาม สองสี่ศูนย์ แปดสองเก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดย ป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการ